สวัสดีครับ ณัฐชาฟาร์มครับ พามาดูทุเรียน ครบสองเดือนแล้ว ต้นเล็กที่ผมปลูกต้นเล็กนะครับ ขึ้นใบรอบสองแล้วครับ รอบสองแล้ว รอบใบที่สองแล้ว แต่ว่าต้นอันนี้ต้นใหญ่นะครับ ติดช้าหน่อยประมาณ สองเดือนแล้วครับ สองเดือนแล้วใบกำลังกลางครับ มาผมพาไปดู เหตุผล ที่ทำไม ไม่ค่อยอยากให้ทุเรียนเล็กเขาสวยนะครับ จะคอพับอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือใบรอบแรกได้ เข้าสู่เพสลาดแล้วนะครับ เขียวอ่อนแล้ว อีหมานี่อะไรเนี่ย ฮะ อะไรของหมาเนี่ย ฮะ ว่าถ่ายคลิปก็มาอ้อนอยู่นั่นแหละ หนูเป็นหมาเฝ้าสวนนะหนูจะกลัวอะไร อันนี้คือเขา ใบเขาออกเยอะเกินไปนะครับ ใบออกเยอะแล้วก็ ใบหนา มันหนักครับ คอพับ จะมีคอพับอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ขนาดตอนเช้าๆแบบนี้คอพับ ตอนบ่ายไม่ต้องพูดถึงเลยครับ อันนี้เป็น เหตุผลหนึ่งเนาะที่ ทุเรียนเล็กๆอย่าเพิ่งใส่เก้าสามสามเลยครับ ยอดเขาเลื้อยครับ เลื้อยกับฟักทองครับ หกสามสามนี่ก็แตกดีแล้วครับ มีคนถามมานะครับว่า ไอ้ปุ๋ยที่ผมใช้อยู่ยี่ห้ออะไรเนี่ยเขาแก้วเนี่ย เขามีหกสามสามด้วยเหรอผมก็สงสัยผมใช้อยู่ประจำ ผมก็เลยไปเช็คข้อมูลดูเนาะ ปรากฏว่ามันไม่ค่อยมีขาย ขาดตลาดหรือยังไงผมไม่แน่ใจครับมีเก้าสามสามกับสิบสองสามสาม ทุเรียนสองเดือนนะครับ ปลูกใหม่สองเดือน การนี้ไม่รอดครับคอพับแน่นอน มี สายลุงนะครับ มีสายลุง สองสายพาดสวน ตอนเช้า ตอนเช้าเช้าเออมีสายลุงเฉยเลย บรรยากาศดีมากที่นี่ ไปผมพาไปดูต้นที่เขา ใบใหญ่ๆจริงๆ อันนี้เนี่ยไม่ต้องตกใจอะไรนะครับกับเรื่อง ใบเหลืองใบจุดอะไรเนี่ยปล่อยไปก่อนเดี๋ยวผมจะ ยังไม่อยาก เร่งสารอะไรมากมายเขายังเป็นทุเรียนเล็กอยู่นะครับรากเขายังไม่ค่อยเดินดีบางทีก็วิเคราะห์โรคผิดได้นะครับ ผมว่าอาจจะเกิดจาก รากเขายังไม่ค่อยเดินดีแหละครับ ไม่แน่ใบพวกนี้ไม่นานก็คงก็คงร่วงนะครับ โอ้ยลื่นลื่นลื่น นี่นะครับที่ผมบอกอาการ คอพับ ใบออกใหม่มันหนาด้วยครับมันหนามันหนัก คอพับต้นยังไม่ค่อยแข็งแรง หมูกระทะหนูเป็นอะไรอ่ะลูก หืม จะให้อุ้มตลอดได้ยังไงหนูเป็นหมานะลูก โอ้ก็อยากให้แต่พ่ออุ้ม หนูเป็นหมาชาวสวนหนูก็เดินมาสิ เดินชมสวนนี่ ผมจะพาไปดูต้นเล็กนะครับต้นเล็กนี่คือขึ้น ฉัตรที่สองแล้วนะครับ อันนี้เป็นฉัตรที่สองแล้วนะครับเป็น รอบที่สองโอ้ยมี แมลงศัตรูพืช นี่แหละครับประโยชน์ของการเดินเช้าๆ จับได้ไหม เรียบร้อย ตะวันกำลังขึ้นนะครับ ฝั่งโน้นตะวันกำลังขึ้น ฝั่งนี้มีสายรุ้ง สุดยอดบรรยากาศจริงๆ โอ้เยอะแล้วครับเยอะแล้ว เจอทุกต้นแบบนี้เยอะแน่นอนครับ เห็นไหม ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหม นี่แหละครับประโยชน์ของการมาเดินเช้าๆแอบเก่งมาก จับก่อนนะ จับออกก่อนนะครับโอเค ไปคั่วกินกับตำบักหุ่ง ไปพาไปดูฝั่งทุเรียนเล็กนะครับ ขึ้นยอดรอบสองแล้วนะครับ อันนี้ยอดที่สองแล้วนะครับ ยอดที่สองแล้ว ยอดแรกได้เขียวไปแล้วครับขึ้นยอดสองแล้ว มี อาการไม่ค่อยดีอยู่ด้วยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือตอนเอามาปลูกนี่เขาเป็นใบช่วง ที่ไม่เหมาะกับการปลูกเนาะมันไม่มีใบเขียวเลย มาก็จะสังเคราะห์อาหารได้น้อย โอ้ดูแมงเยอะจังเลยต้นนี้แมงสามแมง แมงแคง ตั๊กแตน หนอน แต่โดยรวมสวยนะครับสวย ก็จะมีบ้างเดี๋ยวผมจะ ให้เขาแข็งแรงกว่านี้ก่อนเดี๋ยวผมจะเริ่ม รักษา ตอนนี้ปล่อยตามสภาพไปก่อนอันนี้ใบรอบสองแล้วนะครับ ยอดที่สองแล้วครับ พ่อไม่อุ้มนะลูกพ่อไม่อุ้มนะ หนูวิ่งกลับบ้านไปเลยไป มือใหม่จริงๆผมแนะนำปลูกต้นเล็กนะ ผมว่าวิเคราะห์ง่ายแล้วก็ติดง่ายด้วยครับ ขนาดตอนเอามาปลูกไม่ได้ช้ำไม่ได้เลย บางต้นก็แตกยอดอ่อนบางต้นก็ใบเพสลาด แต่โดยรวมผมว่าโอเคพาไปดูยอดอวบๆ กล้องก็ไม่โฟกัส สวยครับสวย อันนี้ใบรอบสองเข้าสู่ ระยะเพสลาดแล้วครับ แตกใหม่อีกรอบนึงด้วย เหลืองๆนี่คือใบเพสลาดนะครับ ผมว่าค่อนข้างพอใจครับ ผมปลูกอยู่รอบนี้ประมาณ สองร้อยหกสิบห้าต้นนะครับ ไม่มีตายนะครับยังไม่ยังไม่มีตาย ก็จะมีเหลืองประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สวยเกินประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สวยเกินคือคอพับนะครับ เดินดูต่อสักหน่อยเนาะ อืมบรรยากาศบ้านสวนครับ บรรยากาศบ้านสวน ชิวๆเลย สวยครับ เดี๋ยวผมพาไปดู <laughs> ต้นที่ขึ้นรอบสาม ต้นนี้ขึ้นรอบสามแล้วนะครับยอดสามสองเดือน มันก็ไม่เชิงว่าเป็นใบรอบที่สามนะครับเป็นการแตกยอดต่อเนื่องเนาะ ขึ้นยอดใหม่มาอีกครับ อันนี้ไม่ใช่ใบใบที่เขียวอยู่ก็ไม่ใช่ใบเก่านะครับเป็นใบ ที่เพิ่ง เขียว แล้วก็มีใบช่วงเพสลาดหนึ่งชุดแล้วก็กำลังยอดเดินใหม่อีก หนึ่งชุด กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสเนาะครับ กล้วยก็กำลังสวยงามครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับบรรยากาศดีๆครับ สายลุงก็ยังอยู่ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ